ไฮ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกกันนะคะ น้ำตกธารทิพย์ที่อำเภอสังคมค่ะ ไปซื้อขนมเลย วันนี้เป็นวันหยุดโชคดีมีขนมขายนะคะ <laughs> นี่ มีตำกล้วยด้วย วันนี้เราจะหิ้วของกินขึ้นไปด้วยนะคะ นี่มีขนมเขียวน้อยซื้อมิวชีด้วย
อ๋ออีชีด้วย อันนี้ด้วยเสือกินได้ไหม
ได้ได้ It's okay
ใครเลือกแล้วไม่กิน
ค่ะ อันนี้น่ะหนูชอบ นี่คนสวยกินเป็นนะจ๊ะ
เอาไว้อะ
หืม ไม่ไม่เอาดีกว่า เอานั้นแทน เอานี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศนะจ๊ะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก มีสาวๆเต็มเลย อะไรนะคะอ๋อใช่ใช่ โอเค
เอาไหม
เอา
มันไม่ใช่รถอันนั้นนะ
กินได้ กินได้ สาวๆเต็มเลย ข้างหลังเรามีแต่สาวๆ ข้างหน้าจะเป็นหนุ่มๆ จะกลับกันแล้วนะ เอ กลับกันแล้ว ทางขึ้นทางขึ้น
น้ำตกวันนี้จะน้ำขึ้นไหมเนาะ
อืม จาก จุดทางขึ้นนะคะ ซ้ายมือของเราจะเป็นห้องน้ำ จะมีลำธารเล็กๆไหลผ่านอยู่นะคะ ถ้าเราจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ย ก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษนิดนึง ว่าจะร่วงหรือเปล่านะคะ โอเค ตรงนี้นะคะก็เป็นเส้นทางที่เราจะเดินไปเที่ยวนะคะ ที่นี่น้ำตกธารทิพย์ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนะคะ มีทั้งหมดสามชั้น แต่ชั้นที่สามเรายังไม่เคยได้ไปเลย เนื่องจาก อ่า มันอันตรายนะคะ ข้างบนเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องพาไป เราไปเองไม่ได้ค่ะ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าเขียวขจีสดชื่นสุดๆค่ะ เดินเข้ามาเราจะสัมผัสได้ถึงอากาศที่มันเย็นสดชื่น เหมือนเราเปิดตู้เย็นเลย อากาศประมาณนั้นเลยค่ะ เดินมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีศาลาทางขวามือ เราก็ไปลงทะเบียนนะ เพื่อลงรายละเอียดไว้ว่าในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวกี่คนนะคะ เขียนชื่อเสร็จก็เดินไปต่อค่ะ แล้วเราก็จะเจอน้ำตกอยู่ใกล้ๆนี้เองน้ำตกธารทิพย์มีทั้งหมดสามชั้นนะคะทุกคน นี่คือชั้นที่หนึ่งค่ะ แล้วเราจะเดินขึ้นไปชมชั้นที่สองนะคะ
น้ำจะจองมาให้แล้ว
ฮะไปชั้นสองเลย ตอนนี้กำลังกำลังเหลือไง เดี๋ยวพละกำลังหมดแล้วขึ้นไม่ได้ สวยค่ะ โอ้โห เห็นคนไหมข้างบนมีคนอยู่นะนี่ตัวน้อย ท้าทายมาก อุ้ย รอบนี้ก็คือชั้นสามยังขึ้นไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
คุณได้แต่ต้องมีความสามารถหน่อย
อ๋อ
เพราะว่าแบบแบบธรรมชาติแบบพวกผจญภัย
ก็คือไม่มีเราเหรอ
ไม่มีไม่มีแบบธรรมชาติเราดิบๆเออผมทำเชือกไว้อยู่
ไม่ไปดีกว่าค่ะ
ไม่ได้หรอมันต้องว่าชุดแบบนี้ไม่ได้มันต้อง
มันต้องเป็นชุดที่
ต้องเจ๋งอ่ะถึงชุดแบบนี้ได้เพราะเป็นเจ้าหน้าที่เขาชำนาญแล้ว
หรอ
แต่ว่ามันสวยสวยกว่านี้เยอะ
เมื่อสักครู่นะคะคือเสียงของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลน้ำตกแห่งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเราอยากไปชั้นสามเนี่ยเราต้องใส่ชุดแบบลุยๆมานะคะ อ่าชุดแบบนี้ขึ้นไม่ได้ไม่เหมาะนะคะ น้ำเย็นมากเลยค่ะทุกคน นี่เรานั่งอยู่ไกลๆตรงนี้ก็โดนละอองของน้ำปลิวมาใส่เรานะ เหมือนมีคนมาฉีดสเปรย์ใส่เราเลยค่ะ สดชื่นสุดๆเลย เหมาะกับการมาผ่อนคลายมากๆ ดูสิ เขียวน้อยเล่นสนุกสนานมากเลย ไม่แคร์ใครเลย ไม่มีคนเล่นเป็นเพื่อน เพราะว่าคนที่มาก่อนคือเขาหนาวนะคะ ตอนนี้ก็พา กิจกรรมต่อไปเราจะไปไหว้พระที่วัดหายโศกกันนะคะ ที่นี่วัดหายโศก อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนะคะ ชื่อว่าวัดหายโศกก็คือหายโศกสมชื่อเลย มาทีไรก็จะรู้สึกมีพลังสดชื่นทุกครั้งที่ได้มานะคะ ลินชอบมาไหว้พระที่นี่ แล้วก็มาตั้งจิตอธิษฐาน อ่า ให้ชีวิตมีความสุขขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกดีทุกครั้งนะคะ เวลาเศร้าๆมาก็มาที่นี่ก็คือเหมือนหายเป็นปลิดทิ้งเลย สมชื่อวัดหายโศกจริงๆค่ะทุกคน ถ้าใครผ่านมาแวะมานะคะ อยู่ทางขวามือเวลาเรากลับจังหวัดเลย จุดสังเกตของวัดนี้ก็คือองค์พระประธานสีขาวนะคะ องค์ใหญ่มากเลย เราจะมองเห็นเด่นชัดแต่ไกลเลยค่ะ ลุนลินชอบลูบฆ้องนะคะ ทุกวัดที่มีฆ้องลุนลินจะไปลูบฆ้องเหมือนเป็นการยืนยันว่าคำอธิษฐานของลุนลินจะเป็นจริง เมื่อครู่เราก็จะเดินเคาะระฆังรอบโบสถ์นะคะ ไม่รู้มีใครทำไหม แต่ทุกครั้งที่ลุนลินทำเนี่ยคือมันจะเหมือนกับเพิ่มพลังให้เราอะ คล้ายๆโทรศัพท์ได้ชาร์จแบตอะค่ะ เวลาเคาะแล้วเหมือนกับแบบเรามีพลังแล้วมันก็จะมีความสุขมากเลยค่ะ แล้วลุนลินก็จะไปให้อาหารปลาต่อทุกครั้ง ถ้าฝนไม่ตกนะคะ ก็จะมาให้อาหารปลา
สนุกสนานมาก อือหือ อะไรอะมน
ไป
ตะเพียนไหมคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เลี้ยงนะคะ มันเป็นปลาน้ำโขง
นี่อมนมาถ่ายตรงนี้หน่อย ตรงนี้ก็มี
เห็นชัดเลยเนาะนี่ค่ะ แล้วก็มาทำบุญ ก็ตามจิตศรัทธานะคะ
ไม่เอาไม่เอาหนูกลัว
บริจาคไปในตู้ก็จะมีตู้ให้หยอด
อะไรนะเดี๋ยว
อันนี้ถังเล็ก
มีรสชาติเหมือนพริกไก่
<laughs> ดูของน้องถังใหญ่
เหมือนคอนเฟกอะ
<laughs> เนาะ น้องเอามาหนึ่งถังเหมือนแบบเราถือมาสักห้าถังได้ นะดู
ใส่นมกินอะเหมือนคอนเฟก
อือหือ
ได้ไหม
ความสนุกของน้อง
อาหารเช้า
ยอมแพ้แล้วเหรอหนู
ยังรออยู่ไงรออยู่ <laughs> สุดยอดเลย ปลาไม่ได้เลี้ยงนะคะ เป็นปลาธรรมชาติ วันนี้น้ำขุ่น มองไม่ค่อยเห็นตัวปลาเท่าไหร่
โอ้ยหนู
แต่เยอะมาก
ดีมันกระเด็นมาใส่คนเนี่ย สองครั้งแล้วนะเนี่ย
ที่น้ำไม่ไหล
โอ้ ปลาเยอะมากเลยค่ะ
ให้อาหารปลาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปนั่ง ดื่มอะไรเย็นๆก่อนที่ อเมซอนนะคะ มื้อเช้าเครื่องดื่มของเราเป็น ชาแอปเปิลร้อนนะคะ อุ่นๆ หอมสดชื่นเหมือนกันค่ะ คนละสไตล์กันเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปทานมื้อเย็นที่ร้านออนซอนบุฟเฟ่ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ ที่จังหวัดหนองคายจะเป็นบุฟเฟ่แบบรายหัวนะคะ กินจุใจไปเลย มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็ขอจบไว้ที่ร้านบุฟเฟ่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากทุกๆคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แฮปปี้กับชีวิตในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบายค่ะ